มาสู่ถึงคราวพ่อหนุ่มกระโตกัดกล้ามเป็นมัดออกโรงแล้วจ้าถามว่ากล้ามใหญ่ขนาดไหนก็ขนาดที่อามอนยังหลงไหลอยากจะเข้ามาใส่เดียวไงล่ะจ้าแต่ก็ต้องขอโทษด้วยนะพอดี teammate เจ๊ขี้หวงกันมาเป็นยวงเพื่อทวงเจ๊คืนจากอามอนยังไม่ไวสั่งสอนจะส่งอามอนไปนอนที่บ่อได้อีกด้วยโอ้ยบอกเลยหนูว่าการกดโซโล่ในครั้งนี้โชคโคตรช่วยพอเจอ
คน
teammate เป็นงานเป็นอย่างยิ่งว่าแล้วจังหวะนี้เจ๊จึงเปิด fight ด้วยการกระโดดเปิด ulti เข้าไปก่อนที่เพื่อนร่วมทีมจะโถมเข้ามาเติม damage อย่างว่องไวและสุดท้ายก็สามารถปิด kill ฟรังโก้ไปได้แต่ดูทรงแล้วก็ยังไม่สาแก่ใจแซกก็เลยทำท่าจะเข้าไปบวกกับมิยะจากนั้นเลยจ้าเจ๊จึงรีบเข้าไปช่วยเติม damage แต่กลายเป็นว่าเติมมากไปหน่อยสุดท้ายเลยกลายเป็นฝ่ายปิด kill มิยะไปแทนก็ยังดีที่เพื่อนร่วมทีมไม่ได้แค้นเคืองอะไรแถมยังคงมุ่งหน้าตะบี้ตะบันไถป้อมไปในขณะที่ป่าเองก็เอา object อย่างสม่ำเสมอและใช่แล้วจ้ะเธอตอนนี้ทีมโมเจกพยายามที่จะไถป้อมบนชั้นกลางต่อก็อย่างที่เห็นจ้าว่าทีมตรงข้ามก็พยายามปกป้องอย่างเต็มที่ด้วยเหตุนี้ระหว่างที่ยึกยึกยักยักกันอยู่ตรงหน้าป้อมฮานาบิก็แอบย่องมาเอา buff แดงของทีมฝั่งตรงข้ามเจ๊เองตอนนั้นก็เล็งวง ulti ไว้รอแล้วประมาณว่าถ้าเกิด fight จะได้พร้อมเปิดในทันใดถึงอย่างไรก็ยังไม่มี fight ใหญ่เกิดขึ้นเลยสักทีจนกระทั่งจังหวะนี้ได้มาถึงโดยมันเริ่มจากฟรังโก้กด conceal ย่องเข้ามาซึ่งตอนนั้นอาเจก็คิดว่าฟรังโก้จะดึงฮานาบินะแต่ที่ไหนได้จ่านางจกเจเข้าไปแล้วใช้ ulti ทุบเจเอาไว้ฮานาบิจึงปา ulti ออกไปอย่างว่องไวก่อนจะปิด kill ฟรังโก้ไปได้แต่นางก็ถูกคากุระเข้าไป burst ใส่จนขิดไปในครั้งเดียวแต่แซกเองก็มาไม่ได้เสียเที่ยวเพราะนางก็สามารถปิด kill คากุระไปได้ใช่แล้วจ้ะด้วยความที่เจใช้ ulti ตรึงมิยะเอาไว้จึงทำให้ป่าทีมเจที่เพิ่งมาเติมสามารถปิด kill มิยะลงได้ก่อนที่พวกเราจะไหลไปถ่ายป้อมกลางชั้นกลางของพวกเขาอย่างว่องไวขณะเดียวกันป่าทีมเจก็ rotate ลงไปเติมเลนล่างยังสร้างวีรกรรมด้วยการปิด kill อามอนไปได้อีกด้วยโหยหนูและด้วยความที่ช่วยกันอย่างเต็มที่ตอนนี้ทีมว่าเจจึง drive จนฝั่งตรงข้ามเหลือแค่ป้อมเดียวตอนนี้หลังจากนั้นเจ๊จะเห็นอามอนเดินอย่างโดดเดี่ยวตัวเจ๊กับป่ากลัวนางจะเหงาก็เลยเข้าไปช่วยเซอร์ไพรส์แล้วก็ burst นางจนขิดไปในครั้งเดียวแม่นับได้ว่าการแอบซุ่มในพุ่มในครั้งนี้ไม่เสียเที่ยวแล้วนะเธอจ้าหนูหลังจากนั้นทีมโบเจก็เดินหน้ากันแบบสนุกสนานอารมณ์ห้าวหาญกันแบบจัดเต็มและตอนนั้นเองอีฟรังโก้เกี่ยวเจ๊อีกแล้วจ้าแถมยังเปิด ulti ใส่อย่างว่องไววันนั้นก็เปิดโอกาสให้คาริน่าไปล้วงแนวหลังโดยสามารถปิด kill มายะไปได้นางก็มีราคาที่ต้องจ่ายคือชีวิตของตัวเองที่ถูกคากุระ burst จนขิดไปซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเจ๊ก็ขิดเช่นกันจ้าตอนนั้นก็เหลือแค่แซกกับฮานาบิแล้วนะแต่ด้วยความที่ซันยังอยู่แล้วแบบนี้จะรอดไหมจ๊ะหนูก็ไม่รอดนะสิว่าแล้วก็กลายเป็นว่าทีมโมเจตายกตี้เหลือแค่อัลฟาที่เมื่อกี้ลงไปเคลียร์เลนล่างและด้วยเหตุนี้เกมจะดำเนินต่อจนถึงนาทีที่หลอดอีวาวใกล้จะเกิดซึ่งอันที่จริงตอนนั้นเนี่ยถ้าหนูเป็นฝ่ายตามนะยังไม่ควรที่จะเข้าไปเปิด fight ดูเหมือนซันจะไม่ได้ใช้คตินี้นะจึงเข้าไปเปิดใส่คาริน่าและนางก็ขิดไปในครั้งเดียวอยากกระนั้นเชียวอามอนพยายามจะร่อยป้อมล่างแน่นอนว่านางก็ร่อยไปได้นะผลหลังจากนั้นที่เกิดขึ้นน่ะเจ๊ว่าไม่ค่อยคุ้มเลยและเชื่อจ้าคาริน่าตามไปปิด kill อามอนได้แล้วไว้ตายป่ามาตุยเย่ในจังหวะนี้แล้วจะเหลือไม้ก็ไม่เหลือนะซี่ว่าแล้วทีมของเจ๊ก็เลยมุ่งหน้าไปเอาหลอดแบบสบายๆแล้วหลังจากนั้นพวกเราก็เตรียมตัวที่จะเริ่ม fight สุดท้ายครั้งนี้ก็ไม่ได้ผลีผลามอีกแล้วพวกเราก็รอหลอดเข้ามาแทงให้ก่อนแน่นอนเมื่อหลอดมาถึงสงครามครั้งใหญ่จึงเกิดขึ้นโดยตอนนั้นอามอนพยายามจะเข้ามาล้วงแนวหลังแต่ก็ล้วงไม่สำเร็จนางก็เลยต้องรีบถอยไปให้ไกลเพื่อที่จะไปรอ warp กลับบ้านและในตอนนั้นเองเจก็เข้าไปเก็บงานที่อัลฟาทำเอาไว้ด้วยการกระโดดไป landing จอดบนมิยาจนนางตายสนิทแต่เมื่อแม็กแมนที่ฝั่งตรงข้ามตุยเย่แล้วทั้งที่หลอดยังอยู่ในการตอนนี้ของฝั่งตรงข้ามจึงดูเยินเป็นอย่างยิ่งแน่นอนว่าพวกเจไม่ทิ้งจังหวะนี้ให้เสียไปเปล่าๆแน่ๆว่าแล้วพวกเราก็ตะบี้ตะบันกันขึ้นมาอย่างที่ฝั่งตรงข้ามในที่สุดพวกเราก็สามารถขึ้นมาใหญ่พวกเขาได้แล้วก็เป็นฝ่าย victory ไปด้วยประการฉะนี้นี่เงจ้าหนูแล้วเกมนี้ก็จบลงในการที่มง MVP ลงที่หัวของพ่อหนุ่มกลายเป็นมักกะโตกัดหรือคือเจนี่เองจ้าส่วนผลประกอบการของเมื่อวานนะเจเขาเล่นไปทั้งหมด 12 แมตช์ด้วยกันชนะ 7 แพ้ 5คืออยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาสแบนแฟนนี่กับชูแบนเถอะหนูไม่ใช่ว่ากลัวศัตรูเล่นนะกลัวทีมตัวเองหยิบมาเล่นต่างหากอะแค่จ้าส่วนระดับ rank ตอนนี้หลังจากที่ทุรักทุเลเล่นอยู่นานตอนนี้เจ๊ก็ขึ้นมา Mythic 10 ดาวได้แล้วนะทุกคน